ดีใจหลาย
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ อันนี้บ่ทันได้เล่นเลยครับ เฮาจอดเล่นอยู่ที่ เมืองพล
มงคลครับผม
ตอนแรกว่าสิเริ่มสี่โมงครับ
บ้าน ประดู
วันนี้เจ้าภาพเพิ่นบ่สะดวกก็เลยให้เริ่มห้าโมง บ่ทันได้เล่นเจ้าภาพก็เอาเงินมาให้แล้วครับสวัสดีครับผมคุณพ่อผู้ใหญ่สลาวุธ นี่ครับบ่ทันได้เล่นแต่ว่าเอาเงินมาจ่ายก่อนแล้ว ราคาว่าจ้าง สามหมื่น บาทนะครับผม ยอดคงเหลืออยู่ สองหมื่นสองพัน บาทหักจากมัดจำแล้ว อ่า ให้หัวหน้าน้อยนับเงิน ครบบ่เนาะว่าเนาะ
โอเคอะไร ครบหนึ่งหมื่นบาท
ครับผม งานนี้งานที่นับบ่ถ้วน
ในบททวนแล้วเดี๋ยว
นับบ่ถ้วนครับที่ได้มา
เดี๋ยว สงสัย
ที่เซ็นสัญญาขาดโตเลยครับผมเขตเมืองพลนี่ เป็นของ
ว่า
ผู้ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแจกทิป
คนเดียวครับ <laughs> มีแจกที่พร้อม ก่อไฟ เทอมหน้าบ่ได้มาแล้วครับนี่ ก่อไฟเทอมหน้าบ่ได้มาแล้ว
ก็ไผ่เขาไปเป็นนักศึกษาแล้ว
เขาเป็นนักศึกษาแล้วนะครับ
โอ้ยกันใจแล้วก็กลับรถมาลำไป
ออกมาสั่นเลยบอกว่า <laughs>
โอ้ยโอ้ยถือแขนตัวนี้ไว้ไปเรียนมาได้ใจกลับขึ้นแล้วเด้นี่
ขอบคุณนะครับผม
เออ คุยบ้านในใจ
ครับ
ท่านในเตียนที่ใจไว้ มาบอกค่ายมากเลย
ว่าท่านได้เรียนใจแล้ว
เนี่ย
เอาพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะครับผม
ใจเงินมา
เบิ่งบรรยากาศในงานครับ อยู่บ้านประดูครับพี่น้อง โศกนกเป็นอำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะครับ ในรูปแบบจอดเลนครับพี่น้องครับ อ่า พอท่านได้เหรียญเจ้าภาพมาจ่ายเงินแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ อันนี้ยังครับผม อันนี้คืออุปกรณ์อะไรครับ
ลังงูครับมายากล บอดไฟครับ
หลอดไฟไปตั้งใช้ครับ เอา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 ต้อมต้อมจะไปตั้งหมองนั้นบรรหาเขาเจ้าเจ้าของบ้านเพิ่นห้องมาตั้งขาตั้งเขามีอยู่ห้องมาตั้งหมองข้างๆรถนี่ก็ได้ครับ
ขาหาบ่เห็นครับ
ฮะ
ขาเสียขาหาบ่เห็น
คือสิหาบ่เห็นเอาไปไว้ใส่
บ่รู้ผมบ่ได้เป็นคนเก็บครับ
เมียนผู้เดียวเก็บผู้เดียว
ผมบ่ได้เป็นคนเก็บ
โอ้ยเอาไปเกะกะบ้านเพิ่นอีกแล้วบัดนี้
เอา
หาบ่เห็นหรือว่าบ่หา
หาเลยครับหาบ่เห็น
เฮ็ดจังไดก็ได้อย่าไปขวางทางบ้านเพิ่นแต่มาอยู่นี่ก็ ย่ามย่านย่านแม่มานั่งเดี๋ยวบ่ยากครับเดี๋ยวหาวิธีมาตั้งอยู่นี่ก็ได้ครับ นี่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 เออ ครับ
เอาจัดเอา เราเริ่มขา
โอ้ว่าสิว่าไปลืมเอาขามา
เอานี่คือสปอนเซอร์เอาลองลองรสชาติเผื่อ เอา ใช่ใช่
เครื่องดื่มครับ
คือเครื่องดื่มคือติดตามรถ เอาให้แขกข้างไก่คนก๊อปปี้ไก่คนเออ
สปอนเซอร์ สนับสนุนรถแห่ครับ
ไปขอเราได้มั้ง
นำมาแจกฟรีครับ จะอยู่ในเซเว่นก็ประมาณสิบห้าสิบหกบาท
ชิมเลยนะ
ครับผม นี่นำมาแจกครับนำมาแจกครับ เออ
แล้วนี่คือมันขึ้นเลย
เดี๋ยวเขาจะแจกให้แต่เปิดใช้เขาเอาปาก
นั่นแหละมุมอะไรกันเลย
เดี๋ยวพี่กินหมดแล้วเปิดฝา
เออ
แกเบิดอยู่นี่เราบ่
ได้ไหมได้เอา
ระวังเครื่องเด้อกินอะไรๆอ่ะบ่ได้รับบ่ได้นอนเด้อ
เอาจะมา ไหนมาตั้งตรงนี้ได้ไหมเอา
บุกเมียเบิดขึ้นยากอีกเด้
ตั้งท้ายรถนี่ได้ไหมเอา
ตั้งท้ายรถบ่ต้อง พอแล้วว่าตั้งท้ายรถบ่ล่ะ
รถบ่ได้ขยับไปไสดอก รถจอด
ได้ไหมเล่าตั้งท้ายรถก็ได้เอา
หลอดไฟนะครับพี่น้อง อ่ะไปเบิ่งอีกฝั่งพุ่นนะครับ อันนี้เป็นเครื่องดื่มสตริงนะครับ ผู้สนับสนุนรถแห่เรานะครับ
พอเลขน้ำเพิ่นสิให้ได้ตัวใด
นี่หยัง
ธูป เพิ่นให้ ธูปจุดเลขนำ
บอกทะเบียนรถดิพ่อ เงาวับ อันนี้บรรยากาศในงานนะครับ มีร้านค้าร้านขาย นะครับพี่น้อง ขายของ เริ่มห้าโมงครับพี่น้องครับ เริ่มสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ห้าโมงนี่เขาจวดเลย ไปบอกเด็กน้อยเด้อว่าเริ่มเล่นห้าโมงเล่นเลยเด้
เดี๋ยวเขียนบอกกัน
เล่นห้าโมงครับแม่ อะไรครับ อะไรโจ้
แกมันสู้ไหม
หัวหน้านับเงินครบบ่ครับ สองหมื่นสองพันบาท เอาเก็บไว้ก่อน รักษาเท่าชีวิต เอาไปสัมผัสกอไผ่เนี่ยพาไปสัมผัสกอไผ่นะครับ
ครับผม
ครับผมว่า
แสงเข้าไหมคะ
อุ้ยวันนี้เขาแต่งตัวเป็นมาดาม
มาดาม มาดาม มาดาม
มาแล้วค่ะ
อ่า สัมภาษณ์ครับหัวหน้าต้องสัมภาษณ์ตัวว่าเพิ่นสิไปจั่งใดมาจั่งใดเชิญนั่งครับผม
โอ้ย
เหลืองานวันพรุ่งนี้ วันนี้กับวันพรุ่งนี้
ครับผม พรุ่งนี้ส่งท้ายเออวันนี้กับพรุ่งนี้ส่งท้ายนะครับ
ครับผม
อยู่ตั้งแต่นอกวัยรุ่นหัวทองเขาจะใส่ชุดนักศึกษาแล้วนะครับ
ใส่ชุดเหรอ
อ๋อ
ใส่ชุด
จะไปใส่ชุดนักศึกษาแล้วค่ะ
อ่า
เตรียมล่าแล้วอำลาหน้าที่
ลาไปเรียนแล้ว บัดนี้สิได้มีโอกาสกลับมาร้องอยู่รถแห่อีกบ่
มีค่ะ แต่ก็ต้องหาวันว่าง ว่างว่างว่างที่สิแบบ
เหมือนกับเพลงใช่ไหม มันร้องว่ายังไง
เอาเงินล้านด้วยค่ะ
วันไหนพี่ว่างๆประมาณนี้เหรอ
แวะมาบ้านหน่อยใช่ค่ะ <laughs> ก็หาหาเวลาว่างๆคนละจังสิได้มาลองอีก
อ๋อ
แต่ว่าบ่รู้ยามใด
แต่ว่าช่วงเปิดเทอมช่วงแรกก็ยังสิยากแหน่จักหน่อย
ก็สิ อาจจะยากยาวนิดนึง
ยาว แล้วในการรับมือที่เราขาดศิลปินนักร้องสาวไปหนึ่งคน เรารับมือยังไงครับหัวหน้าครับ
ครับ โอ้สบายมากครับนั่นครับ
ใช้เดียว ใช้เดียว เขาร้องวาไรตี้เป็นยังไงครับผม เวียงนฤมล
เออ
หวานช่วยช่วย
เดี๋ยวกอไผ่ต้องคายตะขาบนะครับสองงานนี้
อ่า อ่า
เขาต้องมอบเออเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะส่งต่อทักษะให้ลูกศิษย์ให้ได้ภายในสองมือนี้นะครับ
หมอวิชา เออ อ่า
เอ๊ะ
เน้น
เอ้ย
มี มีวิชาอะไรบ้างที่กอไผ่จะต้องสืบสานให้กับพี่แพรว
ก็เป็นการเล่นหน้าเวทีค่ะ
มีนอกเหนือจากนั้นอีกไหม
ไม่มีค่ะ การเล่นหน้าเวทีการเว้าการร้องเพลงนี่แหละค่ะอาการ
อ่า
entertain คน
ครับผมลักษณะนิสัยบ่ทายถอดนะครับ
บ่ถ่ายทอดค่ะ อันใดดีๆก็จะเก็บเอาไป
มัน
อันใดบ่ดีก็เอาไว้นี่ล่ะ
เช่น เช่น กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ขอนแก่น ชัยภูมิ อย่างเงี้ย ต้องถ่ายทอดกับพี่แพรวไหม หมายถึงว่าการรับงานต่างจังหวัดน่ะ
อ๋อ ถ่ายทอดค่ะเราก็จะได้รู้เดะว่าการทำงานกับทีมอื่นหม้องอื่นเป็นจั่งใดเราก็จะได้รับแต่งตัวรับตัวถูก
เออ เออ เออ
เราจะได้เตรียมตัวถูกเด้
อ่า
ไอ้ยิ้มให้หน่อย
มาอยู่ มาอยู่กับรถแห่จักปีแล้ว ว่าสิได้ลาจากสองปีสามปีบ่
เข้าฤดูกาลที่สองฤดูกาลนี้ค่ะ
อ๋อ อืม ก็ได้ไปเรียนก่อนอีก
ฤดูกาลที่แล้วก็ไปแค่เสาร์อาทิตย์กับปิดเทอมน้อย
เออ
ฤดูกาลนี้ก็ไปหลายแหน่จักหน่อย
ก็ไปยาวแล้วบัดนี้ เออ
นี่
หัวหน้าน้อยก็สิมีแต่พี่แพ้วบ่มามีมีผู้ใดมายังยังเปิดรับอยู่เนาะ
เปิดรับอยู่ครับผม
เปิดรับอยู่ เอาคนที่ไม่
ไม่ติดเรียน
ไม่ติดเรียน
ไม่ติดเรียนไม่ติดภารกิจพร้อมที่จะลุยไปกับทีมงานครับ
ติดผัวได้บ่
<chuckles>
ติดผัวได้บ่
เตรียมพอไม่ได้นะคะเตรียมพอ
ติดตัวไม่ได้นะครับผม
อ๋อเอายังยังรับสมัครอยู่เนาะยังรับสมัครมาเสริมอีก
ครับผม
หนึ่งคน
หนึ่งท่าน
ครับ
นักร้องหญิงหนึ่งท่าน
เอ่อกอไผ่อาจจะมาเป็นบางช่วงบางงานกอไผ่อาจจะมาช่วงเป็นเป็นบางช่วงบางงานหมายถึงว่าเราไม่ระบุว่ากอไผ่สามารถไปงานไหนได้
ใช่
แต่วันไหนที่กอไผ่ว่างจากเรียนคือมาขึ้นรถแห่เหมือนเดิม
ใช่
มาทำงานเหมือนเดิม
ใช่
เออรถแห่คันใดล่ะ
เอาขั้นนี้แหละค่ะศิลปินอีสานนี่แหละค่ะแต่ว่าขันเมื่อได้ว่างเราศิลปินอีสานก็ว่างคือกันแต่รับงาน
อ๋อ เอ่อรับงานอิสระตอนนี้เขาไปเป็นอิสระสามารถขึ้นได้ทุกคัน
ทางเดิมคือกัน
เออ
อ่าพี่น้องติดต่อมาได้เด้อน้องกอไผ่นะครับสามารถขึ้นได้ทุกคันเบอร์โทรน้องกอไผ่ที่จะรับงานครับ
ศูนย์เก้าสี่เก้าหนึ่งศูนย์หกสี่แปดสี่ค่ะ
ก็ดังๆครับเครื่องปั้นมันดัง
ศูนย์เก้าสี่เก้าหนึ่งศูนย์หกสี่แปดสี่ค่
เออ
ต้อง
ะ
ศูนย์เก้าสี่เก้าหนึ่งศูนย์
insert ป่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรง
insert
มาพิมพ์อีกเนี่ยพอเห็นบ่เป็น <laughs> เออเอาแล้วก็สำหรับหัวหน้าน้อยก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่จะมาสมัครประจำรถแห่เรา
ครับผม ครับผมยินดีต้อนรับครับผมเขาสมัครมาได้เลยครับผมผู้ใดมั่นใจฝีมือเจ้าของครับผมเข้ามาได้เลยครับ
เออ เออ
มีประสบการณ์ก็จะ
พร้อมที่จะ ครับผม
พิจารณาเป็นพิเศษ
งานมีประสบการณ์พร้อมพิจารณา
เดี๋ยว ออดิชั่นออดิชั่นเดี๋ยวนัดออดิชั่นมาเสริมทัพนัดออดิชั่น
นัดออดิชั่น
น่าจะกระดอกกระแดกกระดาคม
เอ่อกรกฎาคมครับผม
แล้วก็ได้
<laughs> โอเคครับพี่น้องครับเอาฝากไว้ในเด้อนะครับสำหรับน้องกอไผ่เขาจะไปเรียนนะครับพี่น้องครับผมเอออาจจะมาได้เป็นบางงานหรืออาจจะมาบ่ได้ส่วนเอ่อพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยากได้น้องกอไผ่ก็โทรติดต่อไปโดยตรงตามเบอร์โทรที่น้องแจ้งไปเด้อพี่น้องเด้อ
ตะลิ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 
อ้าวเอาล่าล่าปิดคลิปปิดคลิป